สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแคนนะครับผมเมื่อนี้เฮากับมีภารกิจมาเฮ็ดเอียงก็เคยมาหยังก็ห่านติ
ข้างทั่วเออข้างทั่ว
ข้างบักแตงครับผมตอนนี้ปลูกบักแตงก็ปลูกบักทั่วเพิ่มครับผม นี่เบิ่งเสเบิ่งนี่ต้นหลังๆนี่อยู่ข้างล่างนี่แม่นเบิดนะครับต้นบักแตงต้นบักทั่ว
นี่บ่ซ้ำนี่บ่
แม่นแม่นแม่นซ้ำนี่พอดี พอกันมันเตเสลงมา
เอามาไหม
อ้าวคือไม่ได้ว่างวะ
รถจักรยาน
ไก่พูดอยู่เข้าไปอีกครับ เสียงบีมเขาเขาในเฮียนติสัว
นี่เห็น
เฮียนมึงตัวห้องมึงตัว นี่ครับ มาเริ่มเห็ดก่อน ก็จะไปตะเวนพูด
ว่าเดี๋ยวในเมื่อ
เมียน นี่ครับต้นบักแตงต้นบักทั่วที่เขาปลูก เมล็ดจากอหย่างเกาะแมคโครพุ่นเนี่ยนี่ อันนี้ต้นบักแตงบ่ ต้นนี้ต้นบักทั่ว อันนี้บักทั่วครับผม ทางนั้นสิเป็นบักแตง นี่ครับอยู่บ้านนี่แหละบ่ได้ไปล่ำเขากันยังสี่ละครับ อันนี้บ่เป็นใบตำลึงนั่นนี่มันคือต้นเอียงก็ว่า อ่า
อันนั้น
เอียงว่ายายบอกอยู่
มาลากิโนกันนะ
เออต้นนั้นมะระขี้นก อันนี้ก็เป็นผักซีลาวครับ
เผาบ่แล้วล่ะ
ส่วนอันนั้นสลัดนี่ก็ปลูกไว้มันเฒ่าแล้วก็เลยเฮ็ดให้มันเอาเวลาน่ะเอาเม็ดมันไปปลูกมันก็สิได้
ได้เอากรรไกรมาบ่
เอามาอยู่หลังมือ แล้วก็ต้นบักพริกอู้หลายต้นแห่งต้นคะน้าก็ใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ด ใช่ไหมเราก็มาในอีกที
อืมอ้วนแล้วก็ไปซุก เอาเอาไม้อันนี้ออกดู เออ โอ้ น้ำยายน้ำมันส่งยาย จ่ายค่าน้ำแน่เงินให้มื้อน่ะ จ่ายค่าน้ำเลยในแค่
โอ้ยบ่มีเงินหน่อย นี่ครับกำลังเฮ็ดต่อเดี๋ยวสิมาถ่ายตอนเฮ็ดแล้วให้เบิ่งครับตอนนี้ก็กำลังเริ่ม
เอาไปเอามีดปัตโต้อันเนี้ยเออมีดอันนี้เนี่ย